สวัสดีครับ LuckyM EP ที่ 10 นะครับ ของ Ragnarok M Eternal Love มีการอัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้วกราฟิก สวยงามมากๆ ภาพคมชัดสุดๆ นะครับ กิลเป็นไง เวอร์วังอลังการเข้าไปเรียกว่าเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยนะครับ ไม่เป็นกิลแบบเดิมอีกต่อไปสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เหรียญแมวมีการรีคูณ 2 มาให้แล้วด้วย ดีใจสำหรับสายเติมแน่นอน วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูทริคเล็กๆ น้อยๆ สัก 5-6 อย่างนะครับ ที่วันนี้ผมจะพาไปเนี่ยลอง list มาเลยว่าเฮ้ยเราทำหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ทำนะครับทำไปพร้อมกับผมได้เลย อย่างแรกที่ผมนะครับจะพาเพื่อนๆมาก็คืออยู่กลางพรเลยนะ มีเด็กหนุ่มหรือสาว เอ้ยไม่ใช่เด็กหนุ่มสิ เห็นไหมเขาบอกว่า cute boy นะครับ ผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งนะ ตรงนี้เราเข้ามานะครับ มันมีอะไร มันมีแพ็กกิจกรรมของโซไบเดอร์โดยเฉพาะเข้ามาให้เลย ตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรกันบ้างอยู่ที่ 648 เหรียญแมว ได้ job 4 ล้านนะครับ ขวดหนึ่ง4 ล้าน job ทั้งหมด 2,100 เพื่อที่จะไปคลาส4แต่กดดีๆนะ กดไปกดมากดผิดเนี่ยหมดเหมือนกัน ก็จะได้มา 2,100 ขวด อย่างที่2เนี่ยเขาก็จะมีเคียวมาให้ จะมีทั้ง 2 แบบเลยนะ ทั้งสายป้องกัน ทั้งสายโจมตีนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาเป็นการอัพม่วงมาแล้วด้วย เรียบร้อยก็เอาไปตีบวกกันต่อได้เลย อย่างที่ 3 จะเป็น rune S นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น rune S ดาวซะด้วยซ้ำหรือเปล่าเนี่ย นี่เห็นไหม Include Star Rune มาให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 6 rune แล้วก็ตัวนี้ผมว่าทีเด็ดเหมือนกันนะ ใครที่กำลังหาแบบของโบราณกำลังหงุดหงิดอยู่ตอนนี้ 648 แมวช่วยคุณได้ ได้ทั้งหมด 6 เหรียญในการเอาไปสุ่มกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในกล่องเนี่ยมันก็จะสุ่มของ 3 ชิ้นที่เป็นของ Ancient มา ก็ขอให้เพื่อนๆได้ของที่ต้องการโดยเร็วที่สุด อันสุดท้ายจะเป็น Book of Origin ตัวนี้ก็เป็นตัว rune นะครับ ที่เป็นของคลาส 4 เพื่อที่จะให้อัพ skill นะก็ทั้งหมด 5 เล่มนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีแล้วไม่มีก็สามารถเอาไปขายได้เช่นเดียวกัน ราคา 6M นะครับ ตัว Origin ตัวนี้นี้ก็เป็นอย่างแรกนะครับ 648 เหรียญแมว อย่างที่2เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปดูตัวสัตว์ขี่ของโซไบเดอร์กันนิดหนึ่ง คือทำไมถึงพาไปดูสัตว์ขี่ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่มีอาชีพใหม่เข้ามา เขาจะมาพร้อมสัตว์ขี่ด้วยนะครับ แล้วสัตว์ขี่ตัวนี้ปลด status ด้วยหลายคนเฮ้ยเรามีการปลดโซไบเดอร์ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มาซื้อสัตว์ขี่ก็มาซื้อได้นะครับ อันนี้คือปลดให้ด้วย เดี๋ยวเราจะดูสัตว์ขี่ของเขาเป็นยังไง อันล่างสุด เอ้ยเมื่อยมือแล้วโอ้โหอาชีพเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เป็นกวางนะครับ ถ้าเกิดแบบธรรมดาอยู่ที่ 1,680,000 เนี่ยก็จะปลด ATK 2 แล้วก็ Max HP 20 แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับจะซื้อเหรียญแมวมันก็ปลดแตกต่างกันปลด ATK 4 ด้วย แล้วก็ Max HP อีก 40 นะครับสายเติมสายเก็บสมุด อย่าลืมเก็บตัวที่เป็นเหรียญแมวให้หมดทุกอันด้วยนะครับเนี่ยทุกอันก็จะมีบวก status อะไรต่างๆ ถ้าเป็นสายเติมนะมันจะบวก ATK เข้าไปนะครับกี่อาชีพแล้วอ่ะ8-9 อาชีพก็ไป 4-50 ATK แล้วเหมือนกันนะครับสมุดเราต้องเข้มสมุดเราต้องเต็ม อ่ะอย่างที่3นะครับมันจะมีกิจกรรมนะครับของ โซ ไม่ใช่กิจกรรมโซไวเดอร์กิจกรรมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยกลับมาเล่นใหม่ ใครมีตัวหรือว่ามีผู้เล่นมีเพื่อนที่ออฟไลน์ไปมากกว่า 15 วันนะก่อนที่จะอัพ patch เนี่ยมันจะมีกิจกรรมนะครับเพื่อเราเนี่ยพาเพื่อนลงในตี้นะครับสมมติตี้ 6 คน เพื่อนที่กลับมาเล่น 1 คน แล้วเรารวมปาร์ตี้ทั้งหมด 5 คนนะครับเพื่อที่จะไปลงมันสามารถลงได้ 4 สัปดาห์ ทุก 1 ดันนะครับที่เราพาเพื่อนไปเราจะได้เหรียญโปลิงตัวนี้ ดันที่สามารถที่จะพาไปได้ก็คือ 1 ดันกิลนะครับเดดบอส100 ชั้น ออราเคิลธนาทอสแป้งเก่า แล้วก็ IC นะครับมีทั้งหมด 7 ดันนะครับเราจะได้ทั้งหมด ต่อ1 week เนี่ยเท่าไหร่105 เหรียญก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเราได้ทั้งหมด4 week นะครับก็สูงสุดอยู่ที่420 เหรียญ ตัวนี้มันทีเด็ดยังไงก็คือ มันจะได้รับ 1% ด้วยนะครับของผมเนี่ย ได้รับหมดแล้วผมก็เลยเอาไปแลกของอื่นๆแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ 1% นะครับตัวไหนอยากได้จับจองกันไว้เลยมันใช้ทั้งหมด320 เหรียญยังไงก็พอถ้าเกิดเราลงทุกๆวีคนะครับ ตัวนี้ แล้วที่สำคัญมันมีดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราได้เหรียญมาแล้วเนี่ยเราสามารถปลดล็อก1เหรียญแมวเท่านั้นนะ เราจะได้พรีเมียมนะครับก็คือ VIP 1 15 วันแล้วก็เป็นแบบบัตรออฟไลน์อีก15 วันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยนะแค่1เหรียญแมวเท่านั้นยังมีไข่ด้วยตัวนี้เขาก็บอกว่าตัวไหนที่เรายังไม่ได้เนี่ยตัวไข่ตัวนี้ก็จะปลดให้นะครับส่วนตัวนี้เป็น rune S ดาวได้ทั้งหมด5อัน rune S ทั้งหมด10อันแล้วก็ตัวนี้ที่เราเป็นการสุ่ม Ancient นะครับของต่างๆเนี่ยก็มีทั้งหมด4อันนะครับผมแลกไปเรียบร้อยแล้วเกลือแล้วด้วย Playing Card นะครับ ตั๋วตู้ล่างตู้กลาง Eden Coin แล้วก็ข้าวปั้นนะครับ ทีเด็ดมันก็มีอยู่หลายอันนะ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าต้องการอันไหนชอบแบบไหนก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ต้องลงใครไม่มีเนี่ยไปหาเพื่อนได้เลยนะ ถามเขาว่าตีครบหรือยังพาไปหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ไปต่อที่ตัวเฟอร์นิเจอร์ พออัปเดต patch เข้ามานะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้ามาด้วย แต่เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้มันจะไม่สามารถซื้อได้ง่ายๆอีกแล้ว มาถึงเราจะมาปลดจะมา craft ไม่ได้นะครับ เราต้องไปทำ quest อะไรต่างๆใน map ก่อนนะครับอ้าวเลยไปแล้วเหรอเนี่ยผม นี่ผมก็มีทำมา 1 อันแล้ว เห็นไหม เราก็จะสามารถ craft เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็ไปทำ quest กันด้วยนะ ตัวนี้ ผมแถมให้ปิดท้ายอีกสักหนึ่งอย่างนะครับ เราเข้าไปที่เติมเงิน มันจะมีจริง ๆ แล้วเนี่ย มันจะมีของสิ่งสิ่งหนึ่ง บางคนยังไม่รู้นะครับว่า เฮ้ย มันมีของตัวนี้มาด้วยเหรอ ทำไมถึงมันคืออะไร นี่กล่องตัวนี้ครับ Elite Love Gift Box นะครับ 648 เหรียญแมว มันมีช่วงที่ลด 50% เหมือนกัน ใครแบบ อยากได้แต่ว่ารอลด 50 นะครับ ก็สามารถรอได้ แต่ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าเกิดใครรอไม่ได้แล้วนะครับ 648 เหรียญแมว เราจะได้อะไรมาดูกัน นี่เลยครับ ชุดนะครับ เป็นชุดแต่งงานอีกชุดหนึ่งนะ ก็จะปลด ATK 1% MATK 1% Max HP อีก 200 ให้ด้วยนะครับ เรามาดูเป็นไงชุด สวยไหม หล่อไหม ชุดหล่อดีนะครับ ตัวนี้น่าจะตีไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นชุดสูทนะครับ เราเอามือไขว้หลังเอาไว้ เราไม่สามารถที่จะตีได้ในชุดนี้เหมือนคล้ายๆชุดแต่งงานนะครับ แล้วก็มีหมวกให้อีกหนึ่งอันเป็น Max HP 60 นะครับ ดูไม่ได้เพราะว่าเป็นแฟนมิกกี้เมาส์นะ ก็เพื่อนๆเนี่ยลองไปดูกันได้นะครับ ที่เติมเหรียญแมวอยู่แถวแถวชุดที่เป็นชุดแต่งงานตัวเนี้ย เราเคยมีแล้วใช่ไหม แล้วตัวนี้มีกันหรือยังไปเช็คได้เลยนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันมาตั้งแต่ patch ก่อนแล้วแหละ หลายคนก็ไม่ทราบก็ถือว่าเป็นการแถมใน patch นี้ไปให้ด้วยแล้วกันเป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่ กลับมาเล่นหรือเป็นคนที่ยังไม่เห็น ในชุดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ